โหอ่ะโหนี่ชื่อว่ามินาซังคุยวา reiji แล้วช่อง white Devil reiji นะครับ ตอนนี้อยู่กันใน map world/zero ฉลองวันคริสต์มาสนะ วันนี้ก่อนไงก็คริสต์มาสละ ไงไงก็คริสต์มาสจบไปละ ผมเนี่ยไม่เคยทำอีเวนต์นี้เลยเอ็มคุยนะ เดี๋ยวไม่เคยทำอันนี้เลยนะ เอาเป็นว่าผมจะเดี่ยวกับบอสมาคริสต์มาสเพียงตัวคนเดียวเลยไม่ไม่ขอเลยไม่ขอใครช่วยเลยนะ บอสคริสต์มาสมันจะเลือดมันจะเลเวลแล้วเลือดมันจะเลเวลตามผู้เล่น ใครที่เลเวลต่ำกว่าสามสิบมันจะมันจะอัพเป็นสามสิบให้ แต่ก็ยากอยู่แหละ แป๊บ เออบอสมาแล้วเวลหกสิบแปดเฮ้ยหลบ ถ้ามันความจริงถ้าบอสแทบจะหลบได้หมดเลยท่านผู้ชม เว้นแต่ไอ้ท่านั้นอะ ไอ้ท่าวงเนี่ย ไอ้ท่าวงของบอสนี่แบบ ว่าท่านผู้ชมบอกให้นั้นหลบไม่ได้นะแต่กล่องหลบได้เรียกขึ้นเลยกันขึ้นไปเหยียบบนหัวบอสถ้าเหยียบทันอะนะ อย่างเงี้ย ก็รอดแล้ว เชียร์ท่านผู้ชม no damage กล่องเราไม่มีเดมไม่มีผลกับเราท่านผู้ชม หลบหลบหลบ ไม่ต้อง เจ้า อ่ะ บอสแกได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอ อ่อนแอจังเลยนะ กล่องนะเหยียบ หลบ <laughs> เออแล้วก็เกิดใครเล่นตามนะ บอสตัวนี้ถ้าถ้าตาน้ำแข็งออกจากตามันอ่ะมันจะโยนเข้าไปมันแช่แข็งแล้วก็ติดสถานะรัวๆท่านี้ไอตัวไอตัวเส้นจะมาก่อน ให้เข้าตัวท่านี้ให้เข้าให้เข้าใกล้บอสเข้าไปนะผู้ชม เฮ้ย เกือบตาย แล้วก็พอเลิกพอพอไปเรื่อยๆบอสจะเริ่มเรียกลูกน้องเข้ามาช่วย ในการช่วยสู้นะ โกเลมหลบง่าย ถ้าเกิดมันจะเป็นอย่างนี้ทีละหมัดแต่ถ้าเกิดมันง้างสองมือเมื่อไหร่ก็นั่นแหละเอื้อ ไม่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  ถ้ามาสมมติเราจะติดสถานะสตันนะท่านผู้ชม หลบ เนี่ยท่านะ เราจะติดสถานะแล้วบอสแล้วมันก็ยังจะซ้ำเราอยู่นะ เอื้อเนี่ยท่านผู้ชมดูความเถื่อนของอันนี้ โอ้เจอจะหมดโอ้โหโอ้โหมียิงซ้ำด้วยแล้วบอสมันก็ชอบเดินใส่น้ำแข็งนะผู้ชม จะครึ่งหลอดจะครึ่งหลอดจะครึ่งหลอดละ เฮ้ยเอื้อ อืม ไปละ ปล่อยกับดักแล้วหนีจะครึ่งหลอดแล้วโว้ย ลืมไปท่านี้ห้ามอยู่กับมัน แต่ท่านี้ขึ้นได้ตามสบาย เอออันนี้เร็วขึ้นนี่มันเร็วขึ้น เราก็ให้ระวังอีกับอีหินถ่านพวกนี้นะมันลงเข้าไปจะติด สถานะระเบิดติดสถานะเหมือนกัน อะไรไม่โดนไม่ใช่เหรอ ลุกลุกลุกโอ้ เกือบตายแต่ยังไม่ตาย อืม Come on, boss. โอ้ลืม ผมแนะนำนะเกิดใครเล่นก็อย่าชิดขอบมาก ถ้าเกิดบอสปากล่องขวัญน่ะ มันจะเป็นแรง Impact ผลักเราออกไปได้ เนี่ยผู้ชมเกือบหลุดแมป คือถ้าตกลงไปนี่ตายนะ ถ้าเกิดไม่มีให้มีที่ให้ยืนอะตกไปนี่แบบตายนะ เราต้องมาเล่นใหม่ เราต้องมาเล่นตอน เราต้องมาเล่นแบบลือแบบชีวิตเราเหลือแค่ชีวิตเดียวอะ ผมแนะนำผู้ชม ถ้าถ้าตีแล้วหนี ถ้าเล่นนะ ให้เล่นคนเดียวดีกว่า เพราะมันจะเอาเลเวลคนที่ เยอะที่สุด ไม่แน่ใจมันมันเกมนั้นมันตะกะตะกะมันมันจัดเวลบอสยังไง ผมก็ไม่แน่ใจอูนี้ไม่ได้ มึงก็น้ำแข็งหนักทำไม เรียบร้อยท่านผู้ชมพลาด พลาดเพียงครั้งเดียวเราอาจจะตายต้องมาเล่นครั้งนี้คือถ้าแพ้เราแพ้เลยนะผู้ชม เดี๋ยวเราบอกว่ามันก็ชอบเดินไปอยู่ใกล้ๆน้ำแข็งเนี่ย คือฝ่ายท่านผู้ชมแมปอื่นไม่มีไม่ live stream ไม่ค่อยจะมีผล แต่พอเล่น World Zero lag แบบว่า ping ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เฮ้อ ใช้เวลาไปแปดนาทีควบความบอส จุก จุก จุกมัน จุกมันไปสิบสามวิ แล้วก็ถ้าได้การ์ดมาก็เอาลองเอามาเสียบดูตรงนี้ดูนะดูที่จะได้อะไร ได้ปีได้น้ำเกล็ดน้ำแข็ง ถ้าเกิดใครมาร่วมผมในวันนี้เราก็ผมจะมอบวันนี้ให้นะ สีแดง เอามาทำไมอ่ะ ไป แล้วผมก็มาแล้วก็ เดี๋ยวพยายามกรอบได้สิ แดงไป เดี๋ยว มีเกาะสีสีสีไม่ค่อยดีอยู่ในทางว่าวะ ดูกัน โอ้มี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 ที่รองยาละ อ่าจะคลิปจะสูตรละ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ใช่เลยใช่เลย จัดให้เขาสักหน่อยวะ อ่ะ แดงแจ๊ดเชียร์ทำมาใส่ไหมไม่ขอบใจ <laughs> เราต้องถอดก่อนลืม งั้นก็คงจะต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนมั้ง ลาก่อนครับ